กระเพราถาดมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นกระเพราเนื้อนะคะ เราได้ตำพริกแกงไว้แล้ว ก็จะมี อ่า พริกขี้หนู พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบ อ่า กินผัดกะเพราแบบน้ำมันน้อยๆ ดูน้ำมันก็เลยดูน้อยนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราผัดเครื่องจนหอมแล้วเนี่ย เราจะใส่เนื้อสับลงไปค่ะ เนื้อที่เราเอาไปสับค่ะ อันนี้เป็นกระเพราเนื้อนะคะ อ่า แล้วเราก็จะจัดการผัดเนื้อในกระทะที่แห้งๆค่ะ ซึ่งก็จะดูยากนิดนึง แต่เราจะไม่เลี่ยนน้ำมันเลยค่ะ ถ้าสูตรนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะผัดไปแบบนี้จนกระทั่งสีของเนื้อเปลี่ยนจากแดงเป็นขาวๆนิดนึงนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไป อันนี้น้ำเปล่านะคะ ไม่ใช่น้ำซุป หลัง หลังเติม หลังเติมน้ำเปล่าลงไปเนี่ย เราก็จะเร่งไฟแรงเพื่อที่จะผัดให้เนื้อเขาสุกค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆเดือดขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเติมผงนัวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยอันนี้น้ำปลา แล้วก็จะเป็นน้ำมันหอย กะเพราของเราเราไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะ เราก็เลยตัดน้ำตาลออกไป แล้วก็เราจะผัดไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้เนื้อเขาสุกค่ะ เพราะว่าเนื้อเนี่ยจะสุกยากกว่าหมูนิดนึง เราเป็นคนที่กินแบบสุก สุกๆอะค่ะ ก็เลยต้องเอาสุกนิดนึง ถ้าใครที่ไม่ชอบสุกก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแค่แบบว่าให้เขาเปลี่ยนสี ก็จะทำให้เนื้อกรอบๆได้ค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปนิดนึง ระหว่างรอ การเคี่ยวเนี่ย เราก็จะไปเตรียมใบกะเพรา ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรเราผัดกะเพรานี่ต้องกะเพราจริงๆนะคะ ไม่ใช่วิญญาณกะเพราค่ะ ใส่กะเพราลงไปเยอะๆเลยค่ะ หอมมากๆ เราได้ตักข้าวรอไว้แล้ว ราดลงไปบนข้าวสวยเลยค่ะ กลิ่นตอนนี้ก็คือหอมฟุ้งมาก แล้วเราก็จะโปะเขาด้วยไข่ดาวอีกหนึ่งฟอง เสร็จเรียบร้อย มาดูหน้าตาของเขา